สวัสดีครับ ผมหนุ่มพีวันเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมาสอนการติดตั้งอุปกรณ์เสริมของตัว Pioneer รุ่น 8550 BT นะครับ อุปกรณ์เสริมตัวนี้จะเป็นกล่องเขาเรียกว่ากล่องทีวีนะครับ รุ่น 1550 TV นะครับ ต่อง่ายมากครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้ให้ดูครับ ก็จะมีตัวกล่องนะครับ จะเป็นกล่องสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสายข้อมูลหรือว่าเรียกว่าสาย Data นะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ ต่อ ไฟนะครับ 12 โวลต์นะครับ บวกลบนะครับ แล้วก็ต่อ สาย Data นะครับ ให้สีน้ำเงินตรงกับสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็หัวสีเหลือง ไปต่อ ตรงหลังเครื่องนะครับ แล้วก็ต่อ สายแอนเทนานะครับแอนเทนาเราจะต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เสา แอนเทนาที่เราใช้นะครับ จะเป็นยี่ห้อ Priority นะครับ A2 นะครับ ตัวนี้จะทำให้สัญญาณชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ก็ทำการเปิดเครื่อง เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วก็ คลิกไปที่ทีวีนะครับ
เงินริงกิตมาเลเซียคิดเป็นเงินไทย 5,000 บาท
ง่ายมากนะครับ ก็สามารถดูทีวีได้เลย
หลบหนีโดยตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ที่ทำการสายตรวจด่านนอกเพื่อรอตำรวจภูเก็ต
ราคากล่องตัวนี้อยู่ที่ 4,200 บาท พร้อมกับเสาทีวีนะครับ
ตำรวจก็ยังจับ
ถ้าใครสนใจก็เข้าไปชมในเว็บไซต์ p1caraudio.com นะครับ
42 ปาลีโสดานะครับพี่ชายติดต่อว่า
สวัสดีครับ